สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับเครื่องม้วนผมที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องเครื่องม้วนผมครับ ซึ่งในปัจจุบันมีมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับ แบบคลาสสิกก็แบบเดิมๆแบบนี้นะครับ และแบบเครื่องม้วนผมอัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันก็ฮิตกันเหลือเกิน ซึ่งสามารถทำลอนได้หลายรูปแบบจริงๆเลยครับ ซึ่งปัจจุบันเครื่องม้วนผมก็จัดเป็น rare item สำหรับสาวๆกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งบางคนก็ทำผมเองไม่ง้อร้านเสริมสวยแล้วนะครับ ครับ ซึ่งในปัจจุบันเครื่องม้วนผมมีมากมายหลายรุ่น ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเนี่ยเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง ข้อมูลจากเว็บไซต์รีวิวต่างๆ และยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ มาเป็นข้อมูลในการจัด 10 อันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด 10 อันดับเครื่องม้วนผมที่ผมได้นำมาเสนอไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ และใน top comment ครับ หากเพื่อนๆสนใจเครื่องม้วนผมแบรนด์ไหน ก็คลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบันเครื่องม้วนผมมีมากมายหลากหลายรูปแบบหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับเครื่องม้วนผมที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ 10 เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ lesasha LS 1361ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆ ในด้านอุปกรณ์จัดแต่งทรงผม ดังนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้แน่นอนครับ เครื่องม้วนผมแบบออโต้นี้สามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง 4 ระดับ และยังมี Head Guard Cover ที่ช่วยปกป้องคุณจากแกนร้อนไม่ให้สัมผัสโดยตรงกับมือหรือใบหน้า และมั่นใจได้ว่าแม้จะเป็นมือใหม่ก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้อย่างปลอดภัย และเครื่องยังมีการแจ้งเตือนให้เอาผมออกเมื่อเกิน 30 วินาทีด้วยครับ ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวผมไหม้เลยครับผม ราคาอยู่ที่ 2,890 บาท อันดับ 9 เครื่องม้วนผมเลมิงตันโปรรัก 32 มิลลิเมตรตอง CI 9132 ครับเพื่อนๆ จุดเด่นของแบรนด์นี้คือมีเซ็นเซอร์ช่วยปกป้องและตรวจจับความชื้นให้เส้นผม และมีเทคโนโลยี OPTI ปล่อยความร้อนในระดับที่คงที่และเหมาะสม แกนความร้อนขนาด 32 มิลลิเมตร แท่งความร้อนเคลือบเซรามิกเคลือบสารกันลื่น ช่วยล็อกช่อผมง่ายต่อการม้วน มีฟังก์ชันพิเศษ Pro Plus สำหรับการม้วนและการจัดเซตทรงผมที่ผลลัพธ์ดีกว่า ในเรื่องการดูแลเส้นผม ให้ความร้อนสูงถึง 120-210 องศาเซลเซียส ร้อนเร็วภายใน 30 วินาที และมีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อไปใช้งานอุปกรณ์ต่อเนื่องนานเกิน 60 นาที ราคาอยู่ที่ 890 บาท อันดับ 8 เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ Haxon รุ่น H680 ครับเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งแบรนด์น้องใหม่ที่มาแรงแบบสุดๆ ราคาไม่แพง ตัวเครื่องมีดีไซน์ที่สวยงาม และยังมีการออกแบบปกป้อง การลวกมือหรือผิวหนังให้กับตัวเครื่อง และสามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง 10 ระดับ ตั้งแต่อุณหภูมิ 140 ถึง 230 องศา ดังนั้นจึงสามารถทำลอนได้หลายลุคไม่ว่าจะเป็นลอนที่แน่นมากๆหรือลอนแบบเป็นธรรมชาติ ส่วนตัวแกนความร้อนนั้นเป็นเซรามิก เคลือบประจุไอออนสามารถกระจายความร้อนได้ทั่วถึงครับ ราคาอยู่ที่ 799 บาท อันดับ 7 เครื่องม้วนผม lesasha รุ่น Magic Hair Curler LS1176 เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน มาพร้อมกับสีชมพูสวยหวานให้คุณเพลิดเพลินไปกับการจัดแต่งทรงผม แกนม้วนผมขนาด 25 มิลลิเมตรผลิตจากวัสดุคุณภาพดี แกนเซรามิกกระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอ มีจอแสดงผล LED สายไฟหมุนได้ 360 องศาครับ ราคาอยู่ที่ 690 บาท อันดับ 6 เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ My Diary เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาแรงมากๆ ราคาไม่แพงและมียอดขายถล่มทลาย น้ำหนักเบาเพียง 500 กรัม มีหน้าจอแสดงผล LED แกนหมุนซ้ายขวาอัตโนมัติ มีระบบ safety ไม่ทำให้ผมพันกับตัวเครื่อง และตัวเครื่องยังเคลือบโทมาลีนไม่ทำให้ผมเสีย ใช้ได้ทั้งผมสั้นและผมยาว ผมสั้นปะบ่าก็สามารถใช้ได้ครับ ราคาอยู่ที่ 990 บาท อันดับ 5 เครื่องม้วนผม CB Professional Hair ครับ บอกเพื่อนๆได้เลยว่ารุ่นนี้ราคาย่อมเยามากๆ และขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ด้วยแกนความร้อนเคลือบทัวมาลีน ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษให้ผมของคุณดูเงางามไม่แห้งเสียง่าย ระบบแสดงอุณหภูมิความร้อนแบบดิจิตอลสามารถปรับอุณหภูมิได้สูงถึง 230 องศา เหมาะกับทุกสภาพเส้นผม มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 25 มิลถึง 38 มิลครับ ราคาอยู่ที่ 359 บาท อันดับ 4 เครื่องม้วนผม lesasha Jumbo Curl รุ่น LS 1523 และ LS 1082 อีกหนึ่งรุ่นสุดฮิตกับแบรนด์ที่คุณไว้ใจ โดยรุ่นนี้มีความโดดเด่นที่นวัตกรรมนาโน ช่วยให้ผมไม่แห้งชี้ฟู ขนาดแกนม้วน 32 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับการทำลอนขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังทำความร้อนได้รวดเร็ว ม้วนผมได้ง่าย ภายในช่วงเวลาอันสั้น และปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 130 ถึง 210 องศาเซลเซียส มีหน้าจอแสดงอุณหภูมิแบบดิจิตอล สายไฟสามารถหมุนได้ 360 องศา และยังสามารถพกพาไปใช้ได้ทั่วโลกเลยครับ ราคาอยู่ที่ 1,690 บาท อันดับ 3 เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ UMate Air Spin and Curl เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ และการใช้งานก็ง่ายมากๆ เช่นเดียวกันครับ เพียงแค่แบ่งส่วนผมตามที่ต้องการใส่ลงไปในแกนม้วนผม จากนั้นตัวเครื่องก็ดูดผมทั้งหมดเข้าไปในแกนแล้วรอให้สัญญาณดัง จากนั้นจึงกดปล่อยออกครับทำให้ได้ผมที่มีความเด้ง เพราะแกนมีขนาด 25 มิลลิเมตรซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบลอนแบบแน่นๆ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบลอนแน่นมากก็สามารถปรับระดับความร้อนได้โดยเซตผ่านจอ LCD ของตัวเครื่องได้เลยครับ ราคาอยู่ที่ 527 บาท อันดับ 2 เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ Vivid&Vogue รุ่น VAV 222B แบรนด์นี้สุดฮิตจริงๆครับ ขายดีมากในโลกของออนไลน์ และเป็นเครื่องม้วนผมออโต้ยี่ห้อแรกๆ ซึ่งรุ่นนี้มีขนาด 32 มิลลิเมตร เหมาะกับคนที่ผมยาวเลยบ่าลงไป ลอนที่ได้จะเป็นลอนคล้ายๆ แบบธรรมชาติ ส่วนแกนที่ใช้นั้นก็มีคุณภาพมาก ทำจากทัวมาลีน ช่วยถนอมเส้นผมไม่ให้แห้งเสีย ลดการชี้ฟูและไม่กินผมในขณะม้วน โดยการใช้งานก็แสนง่ายเพียงแค่แบ่งผมเป็นส่วนตามที่ต้องการ แล้วจึงใส่แกนม้วนจากนั้นเพียงแค่กดปุ่ม หมุนซ้ายและหมุนขวาตามลักษณะของลอน แล้วรอแค่สัญญาณดัง เพียงเท่านี้ก็ได้ลอนสวยเด้งแล้วครับ สะดวกสบายง่ายจริงๆเลย ราคาอยู่ที่ 999 บาท อันดับ 1 ได้แก่ เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ Vivid&Vogue รุ่น Limited 2021 AI 3 in 1 อันนี้จัดเป็น rare item ของ Vivid&Vogue ก็ว่าได้ เพราะมีแกนม้วนผมมาให้ถึง 3 ขนาด และสามารถถอดเปลี่ยนกันได้ สุดยอดไปเลยครับ โดยมีขนาด 13 26 และ 32 มิลลิเมตรซึ่งจะให้การดัดลอนที่มีความแตกต่างกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์ของสาวๆ ที่จะเลือกใช้เลยครับ ตัวแกนเคลือบด้วยเซรามิกโทมาลีนไม่ทำให้ผมเสียลดชี้ฟูไม่กินผม ดีไซน์รูปลักษณ์สวยงามเรียบหรูวัสดุเกรดพรีเมียมและทนทาน สามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง 3 ระดับ ทำผมลอนได้ทุกแบบและไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องมือหลายชิ้นเพื่อประหยัดเงินครับ ราคาอยู่ที่ 1,999 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ MyBest แอปพลิเคชัน Shopee Lazada Google 10
ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆเคยใช้เครื่องม้วนผมยี่ห้อไหนอยู่หรือเปล่าครับ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดเครื่องม้วนผมทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องม้วนผมแบรนด์ไหนก็คลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย